จากวัยเด็กอะสู่วัยรุ่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เราเริ่มแบบเริ่มบ้าศิลปินเริ่มถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงตั้งกลุ่มมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเล่นกับเพื่อนแบบเปิดเพลงขึ้นมาแบบ intro ขึ้นมาตึ้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้อะไรเงี้ย
คือมันจะบอกได้ว่าคุณเกิดยุคไหน บางทีคุณไปเจอคนรู้จักเนี่ยคุณไม่ต้องถามอายุอะคุณแค่พูดถึงเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา ถ้าเขารู้จักก็แปลว่าอันนี้รุ่นเดียวกันชัวร์ถ้าพูดถึงแรปเปอร์แล้วรู้จักเนี่ยแสดงว่า <laughs> รุ่นเดียวกันกับผม
ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงนั่นคืออิเล็กทรอนิกส์พี่แบบบ้าเลยอ่ะหลุยส์สกอตตอนนั้นอ่ะเจอคริสติน่าแบบเฮ้ยอะไรอ่ะพี่ล็อกกันน่าดูนูโว เวลาคนฟังแล้วเขาบอกเฮ้ยช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่สนุกจริงๆ
เมื่อก่อนผมคลั่งไมโครมากชอบพี่กบผมอยากเป็นมือกีตาร์เขามีท่าเต้นเขาก็จะเล่นกีตาร์แล้วเขาก็โดดหันหลังแล้วก็โดดหันหน้าผมไปเล่นมันในห้องน้ำนั่นแหละผมก็โดดหันหลังผมหันหน้าลืมพลัวนี่
ถ้าเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับดนตรีมากๆจริงๆก็คงเป็นช่วงมัธยมอะไรเงี้ยหัดเล่นกีตาร์ในโรงเรียนยิ่งโดยเฉพาะจำได้มานูโวตอนที่เป็นชุดแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบปรากฏการณ์เลยคือดังมากดังทุกเพลงแล้วเราเป็นนักเรียนตอนนั้นเราก็อยากแบบอยากแกะเล่นให้ได้ทุกเพลงอะไรเงี้ย
ตอนนี้ผมกำลังเล่นในผับในบาร์ยังไม่ได้ทำอัลบั้มนูโวก็เอาเพลงพี่ป้อมไปเล่นอยู่หลายเพลงเหมือนกันก็เคยสัญญาเลยเนี่ยโดนแน่ๆสายล่อฟ้าบ้าหอบฟางอะไรทั้งหลาย
มีอิทธิพลมากแค่ไหนใช่ไหมยุคนั้นผมว่ามากนะเริ่มจากก๊อปปี้เล่นเขามาก่อนเลยแล้วพอวันหนึ่งเราทำเพลงของเรามันก็จะมีอะไรหลายๆอย่าง ของแต่ละวงเนี่ย รวมกันจนมาเป็นเราอีกที
มันสุกงอมวงการมันเหมือน มันที่มันค่อยๆสร้างมาเนี่ยมันเหมือนถึงจุดที่แบบ คนรับแบบเต็มๆอ่ะ เหมือนไม่ว่าจะมีคอนเสิร์ตไม่ว่าจะมีอะไรมันดูเป็นแบบสนุก ไปหมด
ผมเคยไปดูคอนเสิร์ตมือขวาครับวิ่งไปกับเรย์นะครับวิ่งเบียดคนไปแล้วไปอยู่ข้างหน้าเวทีก่อน
มีครั้งหนึ่งได้เห็นพี่เจบนคอนเสิร์ตโลกดนตรี ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางเวทีเท่มาก แล้วก็entertain คนได้แบบ สุดยอดมาก คนทุกคนที่อยู่ล่างเวที กล้องที่ถ่ายลงไปทุกคนให้ความร่วมมือทุกคน enjoy ทุกคนยกไม้ยกมือ
แต่ก่อนทุกวันอาทิตย์ต้องดูโลกดนตรีใครออกโลกดนตรีก็แปลว่าดังใครออกโลกดนตรีก็คือทุกคนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองถ้าออกโลกดนตรีแล้วพรุ่งนี้ก็ขายดีแน่นอนอะไร
ก็รู้สึกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบโหยฉันอยากดูทุกคนเลยอะรู้สึกว่าศิลปินในยุคนั้นมัน ทุกคนมีจุดเด่นของตัวเองจริงๆอะค่ะ
จริงๆยุคนั้นศิลปินจะออกอัลบั้มทุกๆ2ปีระยะเวลา2ปีที่เขาหายไปคือเราก็ฟัง ทั้ง2ปีเลยพอออกชุดใหม่มาก็ฟังไปอีก2ปีออกชุดใหม่มาก็ฟังไปอีก2ปีอะไรเงี้ยตั้งมาก
ก่อนมันก็จะเป็นโฟกัสไปอย่างสมมติ season ของนูโวออกอัลบั้มอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมี7สีคอนเสิร์ตมีโลกดนตรีมีคอนเสิร์ต MBK Hall มีนู่นมีนี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น timing ของนูโวแล้วคนก็จะมีโอกาสได้เสพเพลงของนูโวในยุคนั้นแบบเต็มที่
คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก เพราะคนนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกบอกว่าเจอเข้าแล้วนั่นไง ก็คือเธอ
สมัยก่อนนะครับกว่าเราจะติดตามว่าศิลปินคนไหนจะออกเพลงใหม่อะไรเมื่อไหร่กว่าจะได้ฟังเพลงนึงเนี่ย ผมต้องกดวิทยุรอไปซื้อเทปเปล่าๆมาแล้วก็เขียนไว้ด้วยวันนี้อัดอะไรวันนี้ตั้งไว้ตลอดเลยพอจะเป็นอุ้ยชอบก็กด
คนก็จะนิยมโทรไปขอเพลงที่คลื่นวิทยุแล้วก็ บอกว่าส่งข้อความแบบฝากข้อความถึงคนนี้ส่งเพลงนี้ให้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะช่วยกันอัดเนี่ยเฉพาะช่วงนั้นแหละมันก็เป็นคำอวยพรที่เนี่ยเขาเรียกว่าแล้วมันพิเศษมาก
เราถึงได้รู้สึกว่าศิลปินมันมีความ เป็นต้นแบบหรือ มีการเป็นมีอิทธิพลกับเด็กอย่างนี้จริงๆอะ
จะอินมากๆกับเพลงคือร้องได้ทุกเพลง เหมือนกับ ถ้าดู MV ก็คือจำได้ทุกช็อตทุกวิเลยอะไรเงี้ย
เหมือนมันเป็นวัฒนธรรมยุคหนึ่งอะสมมติเขาเปิดเพลงพี่เจยุคนั้นเขาก็จะมีภาพอันนั้นอยู่ในนี้ มันก็จะติดเข้าไปตลอดพี่เบิร์ดเงี้ยเขาต้องจำได้บูมแมลงเขาก็ต้องนึกภาพรับ บูมแมลงหรือภาพอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นของคนยุคที่ได้ดูอันนั้น ซึ่งมันก็จะอยู่กับเขาไป จนกว่าเขาจะตาย
ทุกวันนี้เวลาผมไปคาราโอเกะสมมติถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเลือกร้องเพลงเก่าๆ ที่สมัยเคยฟังตอนมัธยมเพราะมันเรียกความทรงจำ บางอย่างกลับมาได้
จะว่าไปมันก็มันมีความศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่งอะระหว่าง ศิลปินระหว่างเพลงแล้วก็ระหว่างแฟนเพลงอยู่ครับผม
วันนี้รู้สึกอย่างนั้นไหมวันนี้มีอัลบั้มอะไรที่ช็อกคนฟังแบบนั้นไหม ถามตัวเอง พี่รู้สึกว่าน้อย
มันเสียมาอย่างนี้มันเสียมา
หัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
ว่างไปทุกแห่งก็มาที่เดิ ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแล ให้เท้าเป็นไฟให้มันหายไปพร้อมในเพลง
กูฟังเพลงไทย